ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่ทา รายงานผลการปฏิบัติงานของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่ทา และห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทา ประจำเดือนมกราคม 2565 4 มกราคม 2565 คณะครูกศน.อำเภอแม่ทา เข้ารับการตรวจเพื่อหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดการตรวจเชื้อแบบรวดเร็ว Antigen Test Kit ATK ตามมาตรการควบคุมโรค สบค.จังหวัดลำพูน ในมาตรการป้องกันเชื้อของบุคลากรราชการ ณ กศน.อำเภอแม่ทา เวลาต่อมาว่าที่ร้อยตรีเทิดธงชัยครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่ทา เข้าร่วมการทำบุญสืบชะตาในวันขึ้นปีใหม่และร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอแม่ทา ณ ที่ว่าการอำเภอแม่ทา เวลาต่อมา 9:30 น.ว่าที่ร้อยตรีเทิดธงชัยนำคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอแม่ทาร่วมการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกศน.อำเภอแม่ทา ณ กศน.อำเภอแม่ทา เวลาต่อมาว่าที่ร้อยตรีเทิดธงชัยรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่ทาเป็นประธานพร้อมด้วยคณะครูกศน.อำเภอแม่ทาเข้าร่วมการประชุมแผนงานประจำสัปดาห์เพื่อวางแผนงานและดำเนินการต่อไปสคสกศน.อำเภอแม่ทาส่งความสุขปี 2022 ว่าที่ร้อยตรีเทิดธงชัยครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่ทาได้มอบหมายให้คณะครูกศน.อำเภอแม่ทาร่วมจัดกิจกรรมเรียนรู้อาชีพระยะสั้นเพื่อสร้างรายได้ 1 สัปดาห์ 1 อำเภอ 1 อาชีพ การทำน้ำสมุนไพรหลักสูตร 21 ชั่วโมงระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 มกราคม 2565 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน การนี้ได้มีการสอนทำอาชีพน้ำลำไย อาชีพการทำน้ำเก๊กฮวย การทำน้ำโอเลี้ยง การทำก๋วยเตี๋ยวผัด อาชีพการทำน้ำเฉาก๊วย อาชีพการทำน้ำชาเขียว น้ำชาเย็น อาชีพการทำน้ำลำไย อาชีพการทำขนมวุ้นใบเตย และอาชีพการทำน้ำเฉาก๊วยลำไย 6 มกราคม 2565 กศน.อำเภอแม่ทานำโดยว่าที่ร้อยตรีเทิดทองชัย ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่ทา พร้อมด้วยคณะครูกศน.อำเภอแม่ทา ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมศพนายบัณฑิตจินติ อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านแพะโปงหมู่ 8 ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน คุณพ่อของนายยุติธรรมจินติ ครูสสช.บ้านปงผาง และในศุกร์ที่ 7 มกราคม 2565 กศน.อำเภอแม่ทาร่วมไว้อาลัยประชุมเพลิงฌาปนกิจณฌาปนสถานบ้านแพะโป่ง ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ทางนี้กศน.อำเภอแม่ทาขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของผู้วายชนในครั้งนี้ด้วย วันเดียวกันนั้น 7 มกราคม 2565 ว่าที่ร้อยตรีเทิดธงชัยรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่ทา ได้มอบหมายให้นายธีรศักดิ์สายป๋าครูอาสาสมัครกศน.เข้าร่วมประชุมการจัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศ สสช.ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Cloud Meeting โดยมีดร.ภูมิพัฒน์ เรืองแหล่ รองเลขาธิการกศน.เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมในครั้งนี้ กำหนดการจัดกิจกรรมสัปดาห์วันครู 11 ถึง 17 มกราคม 2565 ครั้งที่ 66 พุทธศักราช 2565 พลังครูยุคใหม่สร้างคุณภาพคนไทยสู่สากล ในวันอังคารที่ 11 มกราคม 2565 ว่าที่ร้อยตรีเทิดธงชัยครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่ทาได้นำคณะครูกศน.อำเภอแม่ทาเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในสัปดาห์วันครูดังนี้ เวลา 9 นาฬิกาคณะครูกศน.อำเภอแม่ทาเข้ามอบกระเช้าเพื่อสวัสดีปีใหม่นายสมานกองแก้วนายอำเภอแม่ทา เวลา 9:30 น.ได้มีพิธีปฐมบุรพาจารย์เพื่อบูชาบุรพาจารย์และลึกถึงพระคุณของบุรพาจารย์การนี้ว่าที่ร้อยตรีเทิดธงชัยครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งได้เป็นประธานในการจุดเทียนธูปบูชาปฐมบุรพาจารย์และวางพวงมาลัยสักการะ 10:30 น.คณะครูกศน.อำเภอแม่ทาร่วมกันจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสาพัฒนาบริเวณรอบสำนักงาน เวลา 15 นาฬิกากิจกรรมส่งเสริมความสามัคคีกับภาคีเครือข่าย 15 นาฬิการ่วมกันแข่งขันฟุตซอล 5 คนระหว่างกศน.อำเภอแม่ทา กับสถานีภูธรอำเภอแม่ทา ผลการแข่งขันเสมอกันด้วย 3-3 คะแนน 16 นาฬิกาจัดการแข่งขันแบดมินตันชายคู่ระหว่างกศน.อำเภอแม่ทากับสถานีภูธรอำเภอแม่ทา ผลการแข่งขันกศน.ชนะด้วยคะแนน 21-9 และ 21-16 คะแนน 13 มกราคม 2565 นำโดยว่าที่ร้อยตรีเทิดทองชัย ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่ทา พร้อมด้วยตัวแทนคณะครูกศน.อำเภอแม่ทา เข้ามอบกระเช้าสวัสดีปีใหม่ เนื่องในวาระปีใหม่ พุทธศักราช 2565 แด่นางสาวเรนูลีสุวรรณ ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดลำพูน ณ สำนักงานกศน.จังหวัดลำพูน เวลา 13 นาฬิกาในวันเดียวกันคณะครูกศน.อำเภอแม่ทาเข้ารับการตรวจเพื่อหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดการตรวจเชื้อแบบรวดเร็ว Antigen Test Kit ATK ตามมาตรการควบคุมป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายหลังช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ของกศน.อำเภอแม่ทา ณ กศน.อำเภอแม่ทา เบื้องต้นไม่พบผู้ติดเชื้อ ในห้วงวันที่ 15-16 มกราคม 2565 ว่าที่ร้อยตรีเทิดทองชัยครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่ทาได้มอบหมายให้ครูกศน.อำเภอแม่ทาคัดเลือกตัวแทนนักศึกษาเข้าร่วมการอบรมประกอบด้วยตำบลทาสบเส้า ตำบลทาปลาดุก ตำบลทาแม่รอบ ตำบลทาทุ่งหลวง ตำบลทากาด และตำบลทาขุมเงิน พร้อมด้วยนางสาวปิยนุชแสนอุดครูสสช.บ้านม่อนหินขาว และนายโกวิทจันทธรรมครูสรช.ตำบลทาปลาดุกเข้าร่วมโครงการหลักสูตรจิตอาสาสำนักงานกศน.จังหวัดลำพูนประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 15-16 มกราคม 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดลำพูน โดยการจัดโครงการนี้เป็นไปตามแนวทางการควบคุมโรคตามประกาศสบค.จังหวัดลำพูนมีการสวอปโดยการใช้ชุดตรวจหาเชื้อแบบรวดเร็ว Antigen Test Kit โดยผลการตรวจของนักศึกษากศน.อำเภอแม่ทาผลเป็นลบทุกคน กศน.ตำบลทาแม่ลอบนำโดยครูนรินทร์ ศิลปเสริฐจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพหลักสูตรการทำน้ำพริก 10 ชั่วโมงระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 มกราคม 2565 มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 10 คนโดยมีอาจารย์บุญธริกายาโนเข้าร่วมนิเทศการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ณบ้านปงแม่ลอบหมู่ 1 ตำบลทาแม่ลอบอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน24 มกราคม 2565 ว่าที่ร้อยตรีเทิดทองชัยครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่ทามอบหมายให้นายสมพงษ์แก้วมาครูผู้ช่วยเป็นประธานในการประชุมประจำสัปดาห์เพื่อวางแผนงานและดำเนินการตามแผนงานที่วางไว้26 มกราคม 2565 ว่าที่ร้อยตรีเทิดทองชัยครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่ทามอบหมายให้นายกัญจนฤทธิ์หมูปัญญาบรรณารักษ์อัตราจ้าง ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ทาและกศน.ตำบลทากาศจัดกิจกรรมลำพูน Reading Club ณ กศน.ตำบลทากาศโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 8 คนทั้งนี้การจัดกระบวนการเรียนรู้ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดต่อไวรัสโควิด -19